ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ประบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตา ยังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกข์ที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงราย อะไรโอ้โหสาบังแล้ว
ใส่โป้งไปตกวันนี้
โอ้โห โอ้ skill สูงจริงๆเลย
แน่นอนครับ
ก่อนอื่นนะฮะขอแนะนำตัวเหมือนเดิมครับ
ครับผมมีผู้กวางจัมโบ้
และผมนะฮะกาโน่กว่างโนจิม
กลับมาพบกันเช่นเดิม
แน่นอนนะฮะกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะฮะเกมการแข่งขันนะฮะของทีมเชียงรายยูไนเต็ดก่อนที่เราจะไปเตะกัน
ครับ
โอ้เมื่อกี้ได้ดูไหมฮะต้นรายการครับ
ได้ดูครับผม
แมตช์ล่าสุดนี่หูยควรจะได้3แต้มแล้วครับ
ใช่จริงๆมันมากนะเกมเนี้ย
เกมนี้เสมอกันไปเท่าไหร่ฮะ
1-1 ครับ
1-1โอ้โหน่าเสียดาย
ก็เป็นเชียงรายตั้งแต่ต้นเกม
ครับซูกิโมโตะยิงไป
บุกกระหน่ำจนได้ประตูตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ
ครับ ครับ
จนครึ่งหลังเนี่ยเริ่มเกมมาก็บุกเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่าไปพลาด พอดีเนี่ยซูกิโมโต้คนเดิมนี่นะครับ
ทำไมครับ
ไปเข้าใจผิด
ครับ
ไม่เข้าใจกันกับกองหลังนะฮะชนกันมีตัวหลุดไป
ครับ
โยนมาให้ปัสคาวเคก
หมดเลย
เป็นประตู
เสมอเลย
เสมอเลยแต่โชคดีมากนะ
นะมัน ยังโชคดียังไงคะ1แต้มเนี่ยเหรอฮะ
ไม่โดนเพิ่ม
ไม่โดนใช่ไหมครับ
ใช่หลังจากที่โดนนี่คือโดนเขา บุกกระหน่ำเลยนะ
ครับ
อย่างที่บอกครับทีมท้ายตารางหนีตกชั้นก็
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
มีแรงฮึด
ครับ
นะครับ
จัดเต็มกันเลย
ใช่เหมือนทีมเชียงรายเกรงด้วย
ครับก็เรียกได้ว่าทำให้เราเก็บ1แต้มไปนะฮะในบ้านของสมุทรสงคราม
ครับ
FC นะครับ
น่าเสียดาย
ไม่เป็นไรฮะ1แต้มก็โอเคอยู่แต่แมตช์ที่ใกล้ถึงนี้นะครับ
ครับต้อง ครับ
ยังไงฮะ19 กรกฎาคม
นี่ไง
นะ
นี่
เราเปิดบ้านนะฮะสนามยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับเจอกับทีมช้างศึกนะฮะสุพรรณบุรี
นี่เอา นี่ ครับ
FC
ครับ
ซึ่งเป็นทีมที่เรียกได้ว่าก็อยู่ระดับต้นๆตารางเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะกลับมาวิเคราะห์เกมการแข่งขันกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะระหว่างทั้งสองทีมนี้
สูสีนะสูสีใช่
สูสีใช่ไหมแต่มาเริ่มที่ทีมสุพรรณก่อนได้ไหม
ได้เลย
โอเคไหม
นี่เลย
ได้ไหม
เตรียมมาวันนี้เตรียมมา
ได้ไหม
ได้
ได้นะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
อ่ะ เจอกัน
เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ แม่นบ่ แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
กลับมาอยู่ด้วยกันนะฮะกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี Analyze ไม่ตกแล้วใช่ไหมครับ
อันตราย ไม่ตก
โอ้โห โล่งใจไปเลย
นี่เป็นคนที่มีความปราณีนะเนี่ย
นี่ปานนี้เหรอครับโอ้โหหน้าตาคล้ายๆปลากระโห้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ แต่มาดูเกมที่จะเจอกันวันเสาร์นี้ว่าจะมีความปราณีไหม
โอ้โหจัดเต็มแน่นอนแต่ก่อนจะไปลุยกันนะฮะเรามาดูอันดับล่าสุดนะฮะของทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะและก็สุพรรณบุรีดีกว่าครับเชียงรายตอนนี้อยู่อันดับที่5นะฮะมี 38 แต้มนะครับแล้วก็สุพรรณบุรีเนี่ยอยู่อันดับที่8ครับมี35
ครับ ครับ ครับ
แต้มห่างกัน3แต้มเท่านั้นนะครับ
ครับซึ่ง3แต้มที่ผ่านมาของสุพรรณบุรีเนี่ย
ครับ
ถือได้ว่าเป็น3แต้มที่สำคัญมากเพราะว่าเป็น3แต้มที่พวกเขารอคอยมา540นาทีด้วยกัน
โอ้โห
นานไหม
มันกี่วันฮะ
นานไหม
กี่แมตช์ครับ
โอ้หลายแมตช์
ครับ
นะครับซึ่งไม่ชนะใครมาเลยนะครับ เกมที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยเก็บ3แต้มแรกในรอบ510นาทีครับแล้วก็ สร้างขวัญกำลังใจเป็นอย่างมาก
ครับ
เพราะว่า จากรูปเกมเนี่ย
อืม
พอขึ้นนำเนี่ยโอ้โหโหมบุกกระหน่ำใส่ปตท.ระยองอย่างเขาเรียกว่าเป็นพายุเลย
ครับ จัดเต็ม คือจะเก็บ3แต้มให้ได้
ใช่
แมตช์นี้นะฮะ
แล้วคนที่ยิงก็ไม่ใช่ใครนะเป็นสุธีสุขสมกิจ
ใครครับ โอ้โห
ติดทีมชาติมาก่อนตัวเก่าเลยตัวนี้
ตัวนี้ในดวงใจเลยขวัญใจเลย
ใช่เก่งมากเก่งมากนะครับ
สุดยอดเลยนะครับ อ่ะแต่ตอนนี้นะฮะเรามาดูดีกว่าผลงานการพบกันนะฮะล่าสุดในครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งทีมเชียงรายเนี่ยออกไปเยือนทีมสุพรรณบุรีในบ้านนะฮะก็เฉือนชนะไป2-0ครับเก็บ3แต้มแบบ
ครับ
ฉ่ำๆเลยนะฮะโดยการยิงประตูจากเรนันมาเกสนะฮะแล้วก็การโขกหนึ่งลูกโหม่งไปจากโชคลาภมีแสงสุดยอดมากเลยนะครับแต่ตอนนี้นะฮะได้เวลาไปดูความเคลื่อนไหวและก็ความพร้อมของทีมช้างศึกสุพรรณบุรี
ครับ
FC กันดีกว่า
ครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะเพิ่งเก็บชัยชนะนัดแรกได้ในรอบ500กว่านาทีนี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีขวัญกำลังใจในฮึกเหิมมากตอนนี้
ครับ
อยู่อันดับ8ครับห่างเชียงราย3แต้ม
อืม
นะฮะซึ่งถ้านัดเนี้ยสามารถเก็บชัยชนะเนี่ยก็จะเป็นชัยชนะ2นัดติดต่อกัน
ครับผม
นะครับ5นัดหลังสุดนะครับของสุพรรณบุรี
ครับ
FC นะครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เริ่มจากแพ้ราชบุรีนะครับ 0-3แพ้ BEC
ครับ อืม
2-3 เสมอบางกอกกลาส 1-1 นะครับแล้วก็ล่าสุดชนะปตท.ระยอง
ครับ
1-0 ส่วนความพร้อมของสุพรรณบุรี FC นะครับ
ครับผม
ภายใต้การคุมทีมของอาจารย์เวลิซ่าโปปอฟ
ครับ
กุนซือชาวบัลแกเรียเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะครับครับครับ
และตอนนี้ได้ประตูชัยจากสุธีสมกิจน่าจะแล้วนะฮะซึ่งทำให้ทีมเนี่ย
อืม
กำลังใจเนี่ยดีมาก
ครับ
นะครับ แล้วจะประสานงานกับจักรพันธ์พรใสนะครับปิยราชลาจังรีด
ครับ
ที่พ้นโทษแบนกลับมานะฮะทำให้สุธีเนี่ยต้องนั่งเป็นสำรองก่อน
อืม
นะฮะส่วนบิยอนเลนมันนะฮะ playmaker ชาวเยอรมันเนี่ย
โอ้ตัวนี้แจ่มเลย
ก็ต้องรอโอกาสข้างสนามต่อไปเพราะว่ามีโควต้าต่างชาติจำกัด
ครับ เออ
แต่พูดถึงบิยอน เลนมันนี่นิดนึง
ยังไงฮะ
คือเขาเป็นชาวเยอรมัน
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขามีข่าวว่าเขาส่ง SMS ไปให้ชวานสไตเกอร์
เขาเป็นกิ๊กกันเหรอฮะ
กับแพรมาร์ติซักเกอร์
เขาเป็นกิ๊กกันหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนกัน
ไม่ใช่ ไม่ได้ส่งไปจีบมันเหรอ
เขาเป็นนักเตะเยาวชนที่โตมาด้วยกัน
อ๋อ
ส่งอวยพรผู้ที่ว่าเยอรมันได้แชมป์
อ๋อแชมป์บอลโลกไปก็ขอยินดีด้วยนะฮะกับแฟนคลับเยอรมันอินซิเล็กเองนะครับ
ใช่ครับ เป็นควันหลงของบอลโลกนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ดีนะฮะแต่ตอนนี้ครับมาดูดีกว่าว่า 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในแมตช์นี้
ครับ
ที่จะเจอกันที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมของทีมสุพรรณบุรีเนี่ยน่าว่าจะมีใครบ้างคาดว่าจะมีใครบ้าง
สุพรรณใช่ไหมสุพรรณก็จะมีนะครับเริ่มจากผู้รักษาประตูอนุรักษ์ชมพูพฤกษ์
ครับ ครับ
กองหลังนะครับเริ่มจากอภิสิทธิ์คำวัง
ครับ
ปรัชสมัครราชมาซิโอโรซาริโอ
ครับ
และปิยราชราจังรีดนะครับ
ครับผม
ส่วนกองกลางตัวรับเนี่ยใช้2ตัวนะครับใช้จุงเมืองโอกับเดชาสอาจโฉม
ครับ อืม ครับ
นะฮะตัวรุกจะมีชาริลเชปปุย
ครับ
จักรพันธ์พรใส
อืม
ดียุบบีรัม
ครับ
ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นเซจิโอฟานไดนะฮะ ตัวนี้เป็นกองหน้าตัวเป้าชาวอินโดนีเซีย
ครับ
นะครับ อ่ะ
ก็จบแล้วใช่ไหมฮะ
ครบถ้วน
น่าจะประมาณนี้11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม
ของสุพรรณบุรีนะ
ครับ คือถือว่าเกมนี้เนี่ยสำคัญมากทั้งสุพรรณและก็ฝั่งเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะที่เราต้องเก็บ3แต้มได้ถ้า3แต้มได้เนี่ยเรามีสิทธิ์ลุ้นเหมือนที่บอกไปแชมเปี้ยนลีก
ฮะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ถือว่าสุพรรณมีความพร้อมไหม
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
อยากดูฝั่งเชียงรายบ้าง
ฝั่งเชียงรายนะฮะเดี๋ยวกลับมาลุยกันเบรกหน้าดีกว่านะฮะกับความพร้อมแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะเดี๋ยวเรามีมาฝากกันจะเป็นยังไงติดตามได้นะฮะกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี Analyze
เชียงรายยูไนเต็ดทีวี
ชีวิตมีความเสี่ยง อยากทำประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองสูงเพื่อครอบครัว ครับรักแม่นะครับ แต่กังวลกับเงื่อนไขที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ตามความต้องการในแต่ละช่วงของชีวิต การงานก็ถูกคนอื่นกำกับอยู่แล้ว ชีวิตจริงอยากควบคุมอะไรเองบ้าง แต่แผนประกันที่ปรับเปลี่ยนได้ก็ไม่มี
มีสิครับ AIA Life อิสระมิติใหม่ของวงการประกันชีวิต ที่ให้อิสระในการพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครอง มาดูกันครับ กำกับชีวิตตัวเองเลย
ถ้าจำเป็นต้องซื้อคอนโด แต่กังวลกับเงินมัดจำก้อนใหญ่ล่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าหมุนเงินไม่ทันก็เลือกพักจ่ายเบี้ยได้ จองเลยนะเดช Action ห่วงอะไรอีกไหมนะเดชอนาคตไม่แน่นอน สักวันผมก็ฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง แผนเนี้ยแค่มีเงินออมมากพอ ก็ถอนออกมาใช้ก่อนได้ Action ถ้าขายดีมีเงินเพิ่มก็เพิ่มเงินออมได้ด้วยนะ ถ้าอนาคตมีครอบครัวอยากเพิ่มความคุ้มครองล่ะ เพิ่มได้เลย
และยิ่งกว่านั้นยังให้วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง 120 เท่าของเบี้ยประกัน
ว้าว 120 เท่า
ใหม่ AIA Life อิสระให้คุณพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครองได้
อิสระแท้จริงที่ให้คุณกำกับชีวิตได้เอง ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต AIA หรือ AIA Call Center 1581 หนึ่งในการมอบความคุ้มครองเต็มขั้นจาก AIA
ก็อยากที่จะให้บ้านของเราสะอาด มันเป็นหน้าเป็นตาของเรา ก็อยากให้ทุกท่านในการที่จะหลังจากดูบอลเสร็จนะผมก็ช่วยกันเก็บนะผมคนละ1ชิ้นผมคิดว่า มันจะทำให้ยูไนเต็ดสเตเดียมนะผมน่าอยู่ขึ้น แล้วก็สะอาดขึ้นนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านช่วยร่วมรณรงค์ด้วยขอบคุณมากครับ
แค่คุณเก็บขยะคนละชิ้นก็ทำให้สนามของเราน่าอยู่แล้วครับ
กลับมาสู่เบรกสุดท้ายครับผมในรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี Analyze นะครับ
แน่นอนนะฮะ
เบรกที่แล้วเราก็พูดถึงความพร้อมของทีมสุพรรณบุรี FC ไป
เมื่อกี้โอ้โหจัดเต็มกันเลยทีเดียวแต่ละคน
นะครับ เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดเลย
ถือว่าพร้อมไหม
ถือว่าตัวแข็งแกร่งนี่เยอะมากเลยนะอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
Chiangrai อะ
โอ้เชียงรายไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ
เป็นยังไงครับ
ความพร้อมนะฮะแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาจจะมีข่าวดีด้วยใช่แล้วครับ
จริงเหรอ เรื่องอะไร
แอสซัมเซาลูกคลอดอีกแล้วนะฮะ <laughs> ล้อเล่น
ไปเฝ้าเขาที่โรงพยาบาลเหรอครับ
ล้อเล่นพี่เอาข่าวดีมีหลายอย่าง
ฮะ อ่า
แต่เรามาดูนะฮะ5 นัดล่าสุดนะฮะของทีมเชียงรายยูไนเต็ดดีกว่าฮะ
ครับ อ่า
ว่ามีผลงานยังไงบ้างครับ
ดีไหม
เริ่มต้นที่ชนะบางกอกกล๊าสฮะไป2-0ครับแล้วก็ชนะปตทระยองไป2-0 เสมอสิงห์ท่าเรือฮะไป0-0ฮะแล้วก็เสมอ
อืม
GSE สมุทรสงครามไป1-1ครับ
ครับ
ซึ่งเชียงรายเนี่ยเขาเรียกว่ากระหายนะฮะ3แต้มมานานละ
กระสันมากตอนนี้
หลังจากเสมอเนี่ยมา2นัดรวดเลยนะฮะในลีกครับซึ่งเชียงรายนะฮะอย่างที่บอกกันไปว่าการขาดพี่เบนซ์พีรพงศ์วิชิตโชติรัตน์เนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
ทำให้เขาเรียกว่ารูปเกมเนี่ยเกิดอาการฝืดนิดหนึ่งครับเก็บ3แต้มจบสกอร์ไม่ได้และยิ่งมาขาดกองหน้าตัวเป้าของเรา
ใช่ อืม อืม
ตัวท็อปนะฮะอย่างอัสซาเลโดอัสซัมเซานะฮะ
เจ็บไป
เจ็บไปเลยนะครับก็ทำให้เกมเนี่ยเกิดอาการว่าเฮ้ยโค้ชโจเนี่ยต้องแก้สมการยังไงในการจัดตัวผู้เล่นใหม่
อืม ใช่เพราะส่วนแดนกลางเนี่ยพิชิตพงษ์เนี่ยค่อนข้างจะแบกภาระหนักเกินไป
ใช่แล้ว
ไม่มีตัวที่ประสานงานได้ดีเหมือนพีรพงษ์
ใช่แล้วนะฮะ
ใช่ไหมครับ
คือ2ตัวนี้นะฮะมีผลต่อเกมรุกของทีมกว่างซ้งมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะแต่ล่าสุดนะฮะมีข่าวดีเหมือนที่บอกกันไป
ครับ
ไม่ใช่เลอันโดนะฮะคลอดลูกนะครับ
ครับ
แต่เป็นเลอันโดซัมเซานะฮะสลัดอาการบาดเจ็บนะฮะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วครับ
ซ้อมเฉยๆใช่ไหม
ซ้อมแล้วแต่ต้องมาลุ้นกันนะฮะความฟิตและก็ความพร้อมของผู้เล่นใหม่ของเรานะฮะอย่างเคซึเกะโอกาวะนะครับใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
อืม ใช่
ปรับตัวให้เข้ากับรูปทีมรูปเกมของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น
อืม
แล้วก็เพื่อนร่วมทีมต่างๆมากมายนะฮะซึ่งต้องใช้เวลาประมาณสัก 1-2 นัดนะฮะถึงจะเข้าขากันนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นนะฮะพร้อมลงสนามครับไม่มีใครติดโทษแบนสบายหรือแน่นอนกับทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ค่อนข้างพร้อม
พร้อมแต่ตอนนี้ฮะมาดูดีกว่าครับ11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม
ครับ ของเชียงราย
โอ้โหกะไว้แน่ๆแหละน่าจะลงแน่นอน
ครับ
ไปดูทางฝั่งผู้รักษาประตูนะครับน่าจะเป็นพี่ออฟนะฮะอินทรัตน์อภิญญากุลนะฮะแนวรับจะมี4คนนะฮะมีพี่โดอานนท์นานอกเฟอร์นันโดเฟอร์เรราฮะแล้วก็มีเจ้าคาเกียรติประวุฒิสายแววครับแล้วก็เจ้าเน็ตกฤษฎีประกอบของนะฮะส่วนแดนกลางนะฮะจะเป็นการบุกแล้วก็รับกันระหว่างยุทธจักรก้อนจันทร์นะฮะกับยูเลียนซูซ่าดาซินวาเป็นตัวตัดเกมนะฮะส่วนจอมทัพจะเป็นใครไม่ได้นะฮะนอกจากกัปตันทีมของเราฮะพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยฉิวนะครับส่วนแนวรุกกองหน้าของเราใช้3คนเลยครับ
อืม ครับ สามคนเลยเหรอ
ใช่แล้วฮะมีโชคลาภนินแสงนะฮะแล้วก็
อืม
เรนันมาเกสแล้วก็ลุ้นกันนะฮะกับเลโดอัสเซาว่าจะกลับมาหายทันหรือเปล่าต้องส่งพลังใจส่งพลังจากเทพเพอร์ซิอุสไปเลย
ก็ต้อง ก็ถ้าหาไม่ทันเนี่ยก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เรนัน
ใช่แล้วครับ
เพื่อที่ว่าเค้นฟอร์มเนี่ยให้มันให้ยิงได้คมๆ จบสกอร์ได้เจ็บขาด
ครับ
ถูกไหมครับ
ก็ต้องลุ้นกันนะครับส่วนเกมที่จะเกิดขึ้นนะฮะทั้งสองทีมเนี่ยก็จะเป็นการปรับจูนกันนะฮะระหว่างทั้งสองทีมว่าเฮ้ยใครจะปรับให้ลงตัวมากกว่ากัน
อืม ครับ ซึ่งทางฝั่งสุพรรณเองเนี่ยก็ถือได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนทีมมาพอสมควร
ครับ
และก็ได้โค้ชใหม่เข้ามาคุมทีมด้วยแล้วเพิ่งชนะ แมตช์ในแมตช์ล่าสุดไป
ก็ได้ใจกันไปแต่เชียงรายนะฮะก็ต้องปรับรูปเกมกันนะอย่างที่บอกไปว่าขาดพี่เบนซ์ไปเนี่ยทำให้แดนกลางเนี่ยเกิดอาการฝืดบ้าง
ใช่ ครับ ต้องอย่าลืมเป้าหมายของเชียงรายด้วย
ยังไงฮะ
เป้าหมายของเชียงรายในปีนี้เนี่ยลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกนะฮะ
ครับ
นะครับต้องติดอันดับต้นๆให้ได้นะครับ
ขออนุญาตเขียนเป้าหมายของหัวได้ไหม
ไม่ใช่เป้าอย่างนั้นครับ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวลบไม่ออกนะครับ
ครับการจะเขียนย้ำไว้เป็นเป้าหมายที่ต้องฝากนะฮะเหล่าบรรดาแฟนบอลสตาฟโค้ชนะฮะแล้วก็ผู้บริหารหลากหลายมากมายนะฮะที่เชียร์เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยส่งแรงใจไปเชียร์กันครับ
ครับ ใช่ ครับ เราจะ
นัดนี้ต้องเก็บ3แต้มกันแน่นอน
3 แต้มเท่านั้น
ที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมนะฮะในการพบกันกับทีม Suphanburi FC นะครับ
เกมน่าจะออกมาสนุกนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยสูสีกัน
แน่นอน ครับ
ครับแล้วก็แต่ชนะได้เปรียบที่ว่าเล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเสาร์นี้เนี่ยมากันเยอะนะครับถึงตัวผู้เล่นเจ็บไม่เป็นไรไม่สำคัญ
ครับ ครับ
ถ้ามากันเต็มสนามเนี่ยให้กำลังใจเนี่ย
ครับ
ส่งเสียงโหวกเวกโห่ร้องกระจุกอะไร
ไอ้ส่งเชียร์โอเคแต่โหวกเวกไม่ค่อยไหวนะพี่
โอ้ยจุกรูเนี่ย ครับให้กำลังใจกันเยอะๆไปกันให้ล้นเลย
เชียร์ให้เต็มที่เอาจัดเต็มที่เลย ใช่นะฮะในสนามบ้านเราฮะยูไนเต็ดสเตเดียมครับในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้เริ่มเตะในเวลา
ครับ
1 ทุ่มนะครับ
ลูกชิ้นหน้าสนามอร่อยด้วยนะ
อะไรนะครับ
ลูกชิ้นหน้าสนามอร่อยด้วย
เห็นพี่โจเขาบ่นว่าอะไรจืดๆเลยไม่รู้
ไปซื้อกันด้วยนะครับ
ไม่อยากก็อย่าลืมนะฮะกำลังใจสำคัญเลยนะครับแต่ตอนนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนรายการของเราขอบคุณมากๆเลยนะคร
ครับ ครับ ขอบคุณครั
บั
บ
วันนี้หมดเวลานะฮะของเรากับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีอะไร
เชียงรายยูไนเต็ดทีวี
เอาอีกแล้วเหรอครับ
นี่แบบช้าๆนะ
โอเคครับโอ้โหหน้าบวมเลยกับเราทั้งสองคนนะครับ
มีผู้กวางจัมโบ้
และผมกาโน่กว่างหนวดจิ้ม
ครับ
ทางช่อง CTH Society นะครับแต่กลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ไม่แพ้ใคร เชียงรายยูไนเต็ดไม่เคยต้องกลัวใคร หัวใจที่เรามุ่งไป ด้วยกันหากพรุ่งนี้เราต้องเจอสิ่งกีดขวางสักเท่าไรเราจะพร้อมเดินก้าวไปด้วยกัน เชียงรายยูไนเต็ด